คือแบบฝนตกตั้งแต่ว่าเมื่อวานนะคะ ฝนตกตั้งแต่ว่าเมื่อวานตอนแลงนะคะก็หยุดไปประมาณช่วงสามสี่ทุ่มห้าทุ่มนะคะ ตกมาอีกรอบหนึ่งตีหนึ่งนะคะ ตกตีหนึ่งจนฮอดแปดโมงเช้าค่ะ ตอนนี้ก็หยุดตกแต่ว่าฟ้ายังครึ้มนะคะฟ้ายังครึ้มเนาะคิดว่าอีกจักหน่อยก็จะตกอีกค่ะนะคะบรรยากาศแบบนี้คิดว่าอีกบ่โดนน่าจะตกลงมาอีกนะคะ แม่ก็เลยถือโอกาสให้พ่อน้องแก้มพามาเบิ่งข้าวนะคะ ว่าน้ำท่วมข้าวเราบ่เห็นฝนตกแบบแรงนะคะก็เลยพากันมาเบิ่งว่าท่วมบ่น้อนะคะ อยู่ทางพู้นเป็นจั่งใดคะฟ้าครึ้มครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือกันกับบ้านแม่น้องแก้มบ่คะครึ้มฟ้าครึ้มฝนเหมือนกันบ่นะคะ อันนี้คิดว่าอีกบ่โดนก็จะลงเม็ดอีกเด้อค่ะนี่ เหมือนกับท้องฟ้าอยู่ต่ำต่ำเลยค่ะ มีแต่เมฆฝนนะคะ มีแต่เมฆฝนเต็มเลยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่แวะเวียนมาส่งกำลังใจให้แม่น้องแก้มนะคะ ขอบคุณหลายๆเลยค่ะ อากาศส่ำนี้บ่ร้อนนะคะบ่มีมีบ่มีแดดเลยค่ะมื้อนี้คิดว่าแดดบ่บ่ออกแท้ๆค่ะมื้อนี้ มีแต่ฝนล่ะค่ะมื้อนี้ ถ้าสภาพเป็นแบบนี้นะคะเทิงฟ้าเทิงฝนเหมาะกับการนอนวันนี่ล่ะ <laughs> อากาศแบบนี้กำลัง ขอบคุณทุกเลิฟนะคะที่มาแวะเวียน เดินทางเข้าไปในนาค่ะ วิวสวยมากเลย